ตื้นตันใจและ รู้สึกเป็นเกียรติยินดีมาก ๆ ที่จะได้มาชมการแสดงคลาสสิก เนื่องในโอกาสวันครบรอบ 100 ปีของสมเด็จพระพี่นาง ร่วมกับ ในหลวงและพระราชินี ขอให้ ทั้งสองพระองค์ทรงมีพลานามัยแข็งแรง แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนาน ๆ นะคะ
พวกเราเป็นเกียรติและภาคภูมิใจครับที่ได้ร่วมชม การแสดงดนตรีคลาสสิกร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับมีความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
หนูดีใจมากๆ แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะ
ขอให้พระองค์ทั้งสองนะคะ พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีทรงมี สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับประชาชนชาวไทยไปนานๆค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาคอนเสิร์ตในงานนี้ค่ะ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมชมดนตรีคลาสสิกในครั้งนี้นะคะ ได้มาชมพระบารมีของพระองค์ท่านทั้งสองนะคะ มีความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นเกียรติเป็นอย่างมากค่ะ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาร่วมชมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ร่วมกับในหลวงแล้วก็พระราชินีค่ะ
ใช่ค่ะก็ขออวยพรให้พระองค์ทั้งสองพระองค์นะคะ ทั้งในหลวงแล้วก็องค์พระราชินี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่กับประชาชนไปอย่างนี้ตลอดตลอดไปนะคะ
ก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มาร่วมชมคอนเสิร์ตพร้อมกับทาง ท่านนะคะรัชกาลที่ 10แล้วก็พระราชินีด้วย ปกติแล้วงานคอนเสิร์ตที่บ้านก็มาน้อยมากหรือแทบจะไม่ได้มาเลยแต่พอรู้ว่าท่านมาเนี่ยเราก็อยากมามากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ได้รับเกียรติมากๆอันสูงสุดเลยค่ะที่ได้มาร่วมชมกับท่านค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มารับชมการแสดงนี้ครับ แล้วก็ได้เจอ ท่านรัชกาลที่ 10ด้วยนะครับ
รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่จะได้เจอพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เลยนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับงานครั้งนี้ค่ะ
เราก็ขอ
ให้พระองค์
ท่านนะคะ แล้วก็พระราชินีค่ะ มี สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะแล้วก็อยากให้มีคอนเสิร์ตแบบนี้อีกแล้วก็อยากให้ท่านมาทุกครั้งเลยค่ะ
มีความยินดีปิติตื้นตันเป็นล้นพ้นมาก ได้รับเชิญวงดุริยางค์มาบรรเลงเพลงรับเสด็จ ในหลวงและพระราชินีในวันนี้ เด็กๆ และข้าพเจ้าต่างตื้นตันใจมาก มีความปิติเป็นล้นพ้นที่จะได้กลับเฝ้าแทบพระบาทในหลวงและพระราชินีครับ กับผม และคณะนักเรียนนักดุริยางค์ทั้งหลาย ก็ขอถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง อยู่เป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ประเทศไทย
มีความภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้มารับเสด็จพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิด ขอถวายพระพรให้กับพระองค์ท่าน ขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน แล้วก็ขอให้พระองค์ท่านมีพระพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ